เหตุผลที่ผมไม่ค่อยเล่นบอลกับ khamoo นะครับ ทุกคนมาดู ทำไมถึงไม่เล่นบอลทุกวันนะ คือบอลลูกนี้หนักสิบกิโลครึ่งครับ ตูมอ๋อ
<laughs>
ไปขึ้นไป แล้วก็ตกน้ำตกน้ำก็จบ
เอาเอาเรียบร้อยลงน้ำ
ไปเล่นในน้ำเลยไป
<laughs> เอาแล้วแม่ฝาง
ปุ้มโอ้ย โหดูวิ่งดิ เฮ้ยเฮ้ย อันธพาลนี่หว่า เออดิฟดิฟมา รู้เรื่องเลยอะ ไปแล้วบอลบอลไปแล้วครับหมู ไปแล้วบอลไปแล้ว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 เตรียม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  ดูนะครับดูนะครับดูนะครับ ตูม ตูม